อ้าวตอนนี้ขั้นตอนของเราอ่ะก็คือหมายความว่า เราจะทำการทดลองว่าโปรแกรมเรา work หรือเปล่าก่อน นะวิธีการทดลองคือเรามีโปรแกรม PLC Sim ตัวนี้ นะสังเกตเห็นว่าโปรแกรมเราเนี่ยถ้าเรากด on นะครับที่ตัว start M1 เนี่ย output เราจะทำงาน นะแล้วมันก็จะ self holding ตัวนี้นะนี่คือโปรแกรม self holding ทั่วไป คราวนี้เนี่ย ตัวโปรแกรม PLC Sim ตัวนี้นะเราจะต้องเปิดหน้าต่างของมันขึ้นมานะหน้าต่างมันอยู่ตรงนี้เนี่ย switch to project view นะ switch to project view นะเรากด ก็ต้องรอพักหนึ่งนะถ้าเกิดว่าคอมเราช้าต้องคอยมันเปิด หน้าต่างของ ตัวของ PLC Sim ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะ หลังจากนั้น นะครับให้เรากด Open Project อันนี้ผมสร้างไว้แล้ว กด New เลยนะก็คือ New Project ตรงนี้นะ New Project นะ กด New Project คราวนี้ New Project เนี่ยก็เหมือน path ก็คือที่เราเก็บสมมุติว่าผมไปกด นะที่เราต้องการเซฟ ที่อยู่ก่อนนะก็ไปเลือกนะผมก็เลือกโฟลเดอร์ Siemens นะ แล้วก็เก็บไว้ตรงในโฟลเดอร์ Siemens อย่างเดียวนะผมก็กดโอเค นะสังเกตว่ามันก็จะอยู่ตรงนี้ นะชื่อว่า Project 2ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า โปรเจกต์ของเราเนี่ยมันชื่อว่า Basic ใช่ไหมเราก็พิมพ์ไป Basic นะ Basic แล้วก็วันที่วันนี้นะ8อันนี้ผมตั้งชื่อใหม่ เราอาจจะไปใส่ไว้ ในตัวของ โฟลเดอร์ข้างในย่อยเราอีกก็ได้นะเนี่ยโฟลเดอร์ย่อยของเราเนี่ยชื่อว่า Basic ใช่ป่ะ เนี่ยผมก็ย่อยเข้าไปอีกนะก็จะกลายเป็นอยู่ใน E Siemens Basic นะตั้งชื่อ Project Name ตัวนี้เป็นตัวของโปรเจกต์ของ PLC Sim นะ ก็กด Create คือเนื่องจากว่าตอนนี้เราใช้การ Simulation นะครับเราลองสร้างตัวนี้ขึ้นมานะมันก็จะสะดวกขึ้น นะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำงานยังไง ตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จ รอมันก่อนเนี่ยมันยังสแกน มันก็จะสแกนกับโปรแกรม TIA นะเพื่อดึงข้อมูลเข้ามา ตอนนี้สแกนยังไม่เสร็จดีรอดูก่อน connect นะก็ต้องเขียวอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สังเกตว่า PLC ตรงนี้ นะ PLC ตรงนี้กับตัวของโปรแกรม TIA ของเราที่เราเปิดไว้ ขยับดู2หน้าต่าง นะตัวนี้ เราจะเห็นว่าตัวนี้คือโปรแกรมตัวเครื่อง PLC ของเราจะเข้ามาอยู่ในนี้ นะครับเข้ามาอยู่ในนี้นะเราก็เข้ามาในส่วนของ Sim Table นะตรงนี้เนี่ย Sim Table นะแล้วก็มี Sim Table 1นะเรา double click นะ double click Sim Table 1นะครับก็จะมีช่องว่างให้เราเลือกเอาแท็กมาใส่ นะครับ ถ้าเราคลิกตรง name เนี่ย นะมันก็จะมีชื่อแท็ก ที่เรากำหนดไว้อย่างตอนนี้เอา start มาเราก็ double click start นะเอา stop มานะแล้วก็ตัวของ run นะเนี่ย นี่คือที่เราสร้างไว้เห็นไหม นะที่เราสร้างไว้ นะ ตอนนี้ สร้างเสร็จแล้วเราดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย สังเกตว่าผมคลิกตรง start เนี่ยข้างล่างจะขึ้นมีปุ่มเหมือนให้เรากดเห็นไหม นะกด stop มันก็จะเปลี่ยนเป็น stop กด run มันก็จะกลายเป็นตัวเหมือนปุ่มเหมือนกัน นะตามที่เราคลิกมัน นะถ้าเรามากดตรง start นะ สังเกตว่าถ้าเรากดตรง push button ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยปุ่มเนี้ยกดปุ๊บ นะสังเกตว่าพอกดเข้าไปเนี่ย ไอบิตเนี้ยมันทำงานเห็นปะ เนี่ยมันทำงานเห็นปะ เนี่ยมอนิเตอร์ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็น true เห็นไหม พอเรากดปุ๊บกลายเป็น true ปล่อยปุ๊บมันดับมันเหมือน push button เห็นปะ นะงั้นเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะทำงานให้ Q 0.0.0 เราทำงานเนี่ยตัว run เนี่ยมันก็จะกลายเป็น true เห็นไหม พอเรามา stop เรากดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ stop เห็นไหม พอเรากดตรงนี้ก็ start นะกดตรงนี้ก็ stop เห็นปะ เนี่ยโปรแกรมเราก็ทำงานได้แล้ว นะเราจะสามารถดูการทำงานของโปรแกรมเราได้ นะโดยวิธีการ simulation นะผ่านหน้าต่างตรงนี้ นะผ่านหน้าต่างตรงนี้นะ ซึ่งเราสามารถมากดตรงนี้ได้ด้วยนะเห็นไหม แต่ตรงนี้ไม่แนะนำให้กดคือใช้ชุด push button ง่ายกว่า นะเพราะว่าถ้ากดตรงนี้เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ modify ค่า นะก็ใช้ตรงนี้เลย นะ start แล้วก็คลิก stop เนี่ย นะ งั้น ตอนนี้เราเห็นว่าladder ที่เราเขียนง่ายๆอย่างเนี้ย self holding มันทำงาน นะมันทำงานเรียบร้อยนะครับ นะฉะนั้นในใบงานเราเนี่ยตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนนี้ก็คือสร้าง ladder เสร็จละสร้างโปรแกรมนี้ทดลองโปรแกรม ทำงานได้ นะเนี่ยก็คือดาวน์โหลด แล้วก็ สามารถใช้งานได้ นะ simulation ได้นะ ขั้นตอนถัดมาเนี่ยเขากด save project นะครับ ก็สามารถ save as ตั้งชื่อใหม่ได้นะหรือกด save ทับไปก็ได้ นะ save ทับไปก็ได้นะอันนี้คือการ save แล้วก็มีวิธีหนึ่งนะอันนี้เราเห็นนะครับเราเรียกว่าการทำ archive นะครับ and retrieve project นะสังเกตว่าเมื่อกี้นี้เราถ้าเราเลือก project เนี่ยเราเลือก save as หรือ save ทับแต่ตอนนี้เราจะเลือก archive นะครับดูนะครับขั้นตอนเนี่ยนะครับพอ archive ปุ๊บแล้วเราก็มาตั้งชื่อไฟล์นะ file name new file name นะแล้วก็เลือกที่เก็บแล้วก็กด archiving นะคือโปรเจกต์ที่เราเซฟเนี่ย เราสังเกตเห็นว่า ตอนเนี้ย ที่ผมเซฟเนี่ยนะอยู่ใน Siemens ใช่ไหมอยู่ใน Basic เนี่ยเราจะได้ ไฟล์ที่เราเซฟมาเป็น เนี่ยใน คือนี้มี2ตัวนะตัวหนึ่งก็คือเป็นโปรแกรมกับตัวของซิมใช่ไหมอันนี้คือที่ซิมที่เซฟมาอันนี้คือตัวซิมเนี่ย นะอันนี้คือข้อมูลที่เราได้มานะข้อมูลที่เราได้มาแต่คราวนี้ เราจะเซฟอีกวิธีหนึ่ง นะอันนี้คือตัวซิม นะครับ เรามาดูนะเราจะเซฟใหม่ก็คือเซฟเป็นแบบ archive นะครับเราก็มาที่ตัวของไฟล์ นะโปรเจกต์ นะครับแล้วเลือก archive เห็นไหมครับ archive กดมันนะครับมันถามว่า save project ใช่ไหมกด yes นะเห็นไหมว่าเขาบอกว่าเขาจะทำการ archive นะ archive file ผม cancel ไปก่อนนะจะได้ดูใบงานไปด้วยนะครับนี่มา archive นะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมเขาบอกว่า select setting archive all project นะเราติ๊กตรงนี้ด้วย discharge restore data นะแล้วก็ ชื่ออันนี้คือชื่อที่เรา archive ที่เราจะเก็บ นะอันนี้คือที่เราจะเก็บสังเกต นะครับ นะเป็น AP 15-1 เพิ่มขึ้นมานะคือที่เราเก็บ นะ part Path อันนี้คือ source source คือข้อมูลของมัน path คือที่เราจะไปเก็บไว้ นะผมก็มาเลือก นะเลือกที่จะเก็บ path คือที่จะเก็บนะอ้าวก็ไปเลือก Siemens นะ basic อันนี้คือ path ที่จะเก็บ สมมุติว่าตรงเนี้ยผมจะเติมคำว่า achieve ไป นะผมก็กด file name open ตั้งชื่อ name ก่อน select source select source ถูกแล้ว นะ source ของที่ตัวเองต้องการตั้ง Select from achieve target path ลองนี้ไปก่อนนะผมยังไม่เปลี่ยน path นะผมใช้ path ตามเขานี้ไปก่อน นะอยู่ในตรงส่วนของ ได C เนี่ย admin นะ document automation นะผมก็ลอง achieve นะ achieve ไป นะ เราจะไปดูว่าข้อมูลเราเป็นยังไง นะครับ มันก็จะมีไฟล์ที่มัน achieve มา อันนี้คือไฟล์ที่มันสังเกตว่าไฟล์จะเป็นการ compose เนี่ย compress project นะครับ คือไฟล์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าผมเอาไป ตัดมันนะเนี่ย ผมก็ย้ายมันไปใส่ในโปรเจกต์ผมเนี่ย Siemens นะ Basic นะสังเกตว่า ไฟล์มันจะเป็นไฟล์เดียว มันไม่เหมือนตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เซฟมาเนี่ยจะมีไฟล์เยอะแยะเลย เห็นไหมมีไฟล์เยอะเลยนะ แต่ว่าการ achieve เนี่ย ก็คือ compress บีบอัดมันมาเนี่ยนะ อันเนี้ย หลายหลายโปรแกรมก็จะมีวิธีนี้เหมือนกันนะเขาเรียกเหมือน backup แบบ zip มันมานะ zip มันมาแต่เราไม่ได้ใช้โปรแกรม พวกคอมพวกบีบอัดทั่วไปนะคือบีบอัดจากโปรแกรมมันเอง นะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะมาเปิด นะสมมุติว่าเราปิดโปรแกรมไป นะอันนี้ผมปิดโปรแกรมไปละ นะ ถ้า save ทั่วไปเนี่ยมันจะมีหลายไฟล์แต่ตอนนี้เราต้องการ compress มันมา คราวนี้เวลาเราเปิดเนี่ยเราต้องมาทำการ retry เนี่ยก็คือต้องมาเลือก retry นะแล้วก็ไปเลือก นะครับ ที่เราเมื่อกี้เนี่ยคือมัน default ไว้นะอันนี้ก็คือที่เราตัดมาแล้วนะก็คือไฟล์นี้เนี่ย ผมก็จะมาเปิดไฟล์นี้ เนี่ยคือการที่เราทำการ นะเปิดมันก็จะเข้ามาเปิดนะที่ retry ตัวนี้นะสามารถเปิดโปรเจกต์ได้ นะสามารถเปิดโปรเจกต์ได้นะ คือโปรเจกต์มันก็จะโดนบีบอัดมานะบีบอัดมา อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างโปรแกรมแบบง่ายๆนะที่สร้างขึ้นมาให้เราเห็นว่า มันสามารถสร้างโปรแกรมได้นะสร้างโปรแกรมได้นะในการใช้แบบ self holding นะทั่วไปนะ คือตรงเนี้ยมันสามารถ modify ได้ไงแต่ว่าที่ว่ามันต้องมีเครื่องแต่ตอนนี้เราซิมเอาเราก็เลยต้องใช้ PLC SIM มาช่วย นะใช้ PLC SIM มาช่วย ก็ ตอนนี้ก็ เบรกนะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะที่เบรกก่อนแล้วกัน